เนื้อชาติไทย ไทยรักสงบ แต่อยากให้ชาติ
ครับธงชาติไทยเรา ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่
รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ
แดงครับภูเขียวครับสีแดงมี
ชาติครับชาติ
แถบครับเปิดกว้างสำหรับทุกท่านเลยครับมาร่วมกันได้นะครับมาแสดงออกถึงความเป็นคนไทยของเราครับ
นะครับผมทหารไม่ได้ถือปืนอย่างเดียวนะครับคอยปกพวกเราครับผมทหารทั้งสามเหล่าครับ
ครับ เรามา นี่มีนักร้องหนุ่มจากทหารครับที่มีธงชาติท่านดูนะครับในมือของท่านนะครับมีนะครับธงชาติของเราไทยของเรานะครับมีหรือมีหลายชนชาติมีหลายเชื้อชาติ
ประชาอยู่มาพ้นภัย ขอดูแลคุ้มครองด้วยใจ จะดีในไม่ช้าขอคืนความสุขให้เธอประชาชน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา ไม่อาจให้สายไป เพื่อนำรักวันมา ขอบพระคุณครับผม ครับ ก็รออีกนิด
พระมหากษัตริย์องค์ที่ยิ่งใหญ่นะครับท่านคือหนึ่งเดียวของประเทศ
ที่งดงามจะคืนกลับมา
หมดน้ำเรืออากาศไม่ใช่นะบกเรืออากาศโอ้โห นะก็วันนี้เราก็มีเราไม่ได้พานักร้องชายขอเพลงให้พี่ทหารทุกคนนะแหมพี่น้องก็เดินไปบอกพี่สหอเลยก็บอกพวกเรามาดูง่ายๆเลยนะครับผมคือนะเพลงอะไรก็แนะนำมันที่เราสองคนได้นะนี่
หรือว่าติดต่อทีมงานทุกคนได้เลยที่เห็นเป็นพี่ๆทหารเนี่ยบอกได้เลยครับ
เพลงอะไรลองแนะนำขึ้นมาครับผมวันนี้สำหรับท่านใดที่ว่างจากการ